สวัสดีจ้า มื้อนี้พัชชาก็ได้เป็นตัวแทนจากคุณแม่อยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา นางสงกรานต์ พันโท พร้อมครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ และก็คุณแม่สิมมาลีมาศเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมครอบครัว คุณแม่บัวฟ้า สุวรรณราช พร้อมครอบครัว คุณแม่ทิพย์ นาคบุญตา พร้อมครอบครัว พี่น้องจ๋า รายชื่อที่พัชชาเอ่ยนามมานี่ และก็รูปที่ขึ้นอยู่นี่เนาะ ก็คือว่าเพิ่นมีจิตศรัทธาพี่น้องจ๋า เพิ่นได้โอนเงินมาให้พระอาจารย์บัวเรียนที่วัดป่าภูกระแต มูลค่า 300 เหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะพี่น้องเนาะ และให้พัชชานี่เป็นตัวแทนในการถวายเทียนเข้าพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนพี่น้องจ๋าเนาะ แล้วก็ส่วนที่เหลือนั้นก็แล้วแต่หลวงพ่อเพิ่นจะเอาไปใช้ บ่ว่าจะเป็นเฮ็ดกำแพงแก้วอยู่ที่วัด เพราะว่าวัดเนี่ยกำแพงแก้วยังบ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ กำแพงแก้วอ้อมโบสถ์ที่วัดป่าภูกระแตเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเงินแม่นหยังนะเพิ่นโอนผ่านพระอาจารย์บัวเรียนหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ผ่านพัชชา แต่พัชชามาเป็นสะพานบุญ แล้วก็มาเป็นตัวแทนถวายให้ซื่อเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้เฮาไปเบิ่งบรรยากาศในวัดกันเลยพี่น้องจ๋า ถวายเทียนเข้าพรรษาแล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนเนาะ
ลงมาเบิดสู่องค์สู่รูปแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวก็สิถวายภัตตาหารเนาะ ถวายพาข้าวแล้ว แล้วก็จั่งสิถวายเทียนพรรษา แล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่แม่นวันศีลวันพระพี่น้อง คนก็บ่ค่อยหลายเนาะจ้ะ คนบ่ค่อยหลาย ถ้าเป็นวันพระวันศีลนะคนหลายจ้ะ วัดนี้อาจสิมาอยู่สองอำเภอพู้นใด๋พี่น้อง ขึ้นอยู่สองอำเภอเนาะ อำเภอโพธิ์ตากกับอำเภอศรีเชียงใหม่พี่น้องจ๋า ถ้าเป็นวันศีลวันพระคนอำเภอศรีเชียงใหม่ก็มาหลาย เพราะว่าพระอาจารย์เจ้าอาวาสเนี่ยเพิ่นเป็นคนอยู่ศรีเชียงใหม่นะพี่น้องจ๋า แต่วัดเนี่ยอยู่ในเขตของอำเภอโพธิ์ตากเนาะ พระอยู่วัดนี่ก็ประมาณ 11 เบาะหรือ 12 รูปนี่ล่ะ มาอนุโมทนาสาธุนำกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ได้เนาะจ้า อนุโมทนาสาธุนำกัน ก็ได้บุญนำกันเบิดสู่ผู้สู่คน อันตัวพัชชาเป็นสะพานบุญนี่ก็ได้บุญได้กุศลนำพี่น้องจ๋า เป็นผลพลอยได้นำพี่น้องเอ้ย วิสุง รัตนาทายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รัตนาทายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทั้งเทียนจำนำพรรษา ปฏิคันหาตุ กันหากันเทวะ มาตาปัตตนังพินันจะ ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งพระตาหาร พร้อมทั้งปัจจัยไทยทาน พร้อมเทียนจำนำพรรษา และเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขแล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ้นกาลนานเทอญสาธุ กำลังจะคีนถวายเลยเนาะจ้ะเทียนพรรษาและก็ผ้าอาบน้ำฝนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นตัวแทนเนาะจ้ะ เป็นลูกหักเพื่อนนั่นแหละจ้ะจากคุณแม่สงกรานต์และก็พร้อมเพื่อนฝูงเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนฝูงเพราะว่าเพื่อนพวกพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เพิ่นกำลังสิถวายเนาะพี่น้องเนาะอนุโมทนาสาธุนำกันเด้อพี่น้องจ้าผู้ใดเบิ่งผู้ใดชมอยู่ก็ให้ได้บุญนำกันจ้า อ่ะถวายเพิ่นรถ ถวายกับพระอาจารย์บัวเรียนเนาะพี่น้องเนาะเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าภูกระแตเนาะพี่น้องเนาะ ให้พรเพื่อนแน่อาจารย์
ให้พร
ถวายแล้วก็ได้
ให้แต่เดียวเวรละ
<laughs>
เขาเรียนยาน้ำ ที่ว่าส่งเงินมาเด้อ
สาธุอนุโมทนาสาธุนำเบิดสุผู้สุคนเด้อ
สุขภาพแข็งแรง เย็น เย็นไปโรคภัยไข้เจ็บ ให้ทุกข์ให้โศกให้โรคภัย มันมีอายุวรรณะสุขภละ มันยืนตลอดไปนะ ได้ทำบุญหลายๆโดนๆอายุคนละเป็นหลายๆปีคนละ เป็นร้อยๆปี
สาธุอนุโมทนาบุญนำเบิดสุผู้สุคนเด้อแม่จ้าค่ะ
เออ เอาแค่ละ ที่ส่งเงินมา ไปมา
ก็คือว่าคุณแม่เพิ่นกับเพื่อนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ หมู่เพื่อนเพิ่นที่อยู่สหรัฐนั่นแหละพี่น้องจ๋า ฝากเงินมาหาพระอาจารย์นี่ 300 ดอลลาร์สหรัฐเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบัดนี้ก็เลยแบ่งส่วนหนึ่งนั้นถวายเทียนพรรษา แล้วก็ถวายผ้าอาบน้ำฝนเนาะ อีกส่วนหนึ่งก็ให้พระอาจารย์เพิ่นเอาไว้ไปเฮ็ดกำแพงแก้วอ้อมโบสถ์อ้อมสิมเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพัชชาจะพาออกไปเบิ่งว่ากำแพงแก้วเฮ็ดไปได้ฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พัชชาก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้ ก็ดีอกดีใจ อนุโมทนาบุญนำแม่ๆ เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ที่มีจิตใจศรัทธาในพระพุทธศาสนาของเฮาเนาะ เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลพี่น้อง ขุดน้ำบ่อก่อศาลาได้บุญหลายเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพัชชาจะพาออกไปเบิ่งกำแพงแก้วพี่น้องจ๋า ว่าเฮ็ดไปได้ฮอดไสแล้วจ้ะ จ้ะ นี่ก็คือกำแพงแก้วอ้อมโบสถ์หรืออ้อมสิมพี่น้องจ๋า ในวัดพัชชาอาจสิเว้าค้อยแหน่เด้อ ก็ขอโทษขออภัย เพราะว่าคนหลายเว้าเสียงดังก็เกรงใจเขาเจ้าหั้นนะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็จะเป็นกำแพงแก้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละคุณแม่เพิ่นโอนเงินมาทั้งเบิดกับหมู่เพื่อนหั้นแหละ เพื่อนเพิ่นหั้นนะพี่น้องจ๋า ทั้งเบิด 300 ดอลลาร์ ส่วนหนึ่งก็เอามาซื้อเทียนพรรษา แล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนถวายพระอาจารย์เนาะ อีกส่วนหนึ่งที่เหลือเพิ่นก็มาให้เฮ็ดกำแพงแก้วนี่แหละพี่น้องจ๋านี่ เฮ็ดกำแพงแก้วอ้อมโบสถ์หรืออ้อมสิม เพราะว่าพระอาจารย์ที่เป็นเจ้าอาวาสเนาะ อาจารย์บุญเรียมเพิ่นก็อยาก อีหยังเขาเอิ้นฉลองโบสถ์บ่พี่น้องจ๋า พัชชาก็เว้าบ่ถูกเนาะ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องจ๋า ก็ยังบ่แล้วเสร็จดอกพี่น้อง เพิ่นก่อแล้วเพิ่นยังบ่ลงสีลงหยังดอกจ้ะ แต่ก็ถือว่าก่ออ้อมเบิดแล้วเนาะ ประตูทางเข้าสี่ทิศนี่จ้ะ อันนี้เอิ้นว่ากำแพงแก้วเนาะพี่น้องเนาะ ขุดน้ำบ่อก่อศาลาพี่น้องจ๋า ได้บุญกุศลหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ พัชชาก็มาถ่ายให้เบิ่งเป็นสะพานบุญ แม่ๆ FC ผู้ใดเบิ่งอยู่ทางบ้านก็ขอให้ได้บุญนำกันเบิดสู่ผู้สู่คน แค่ยกมือสาธุก็ได้บุญนำกันพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็ดีอกดีใจหลายเด้อพี่น้องเด้อ ที่ได้มาเป็นสะพานบุญให้คุณแม่จากประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้พัชชาสิได้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ห่วงงัวและฟ้าวเมือ หยาดน้ำแล้ว แล้วก็สิเมือเบิ่งงัว แล้วงัวยังบ่ทันละออกจากคอกซ้ำจ้ะ เนาะ ผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเลยพี่น้องจ๋า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า